สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Aurachiceo อีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ในที่สุดเราก็มีคลิปนี้จนได้นะคะ อาจจะทำให้หลายๆคน รอแล้วก็เข้าไปถามใน Instagram ว่าเมื่อไหร่จะได้ดู Room Makeover สักทีหลังจากที่เห็นเบื้องหลังไปนะคะ ใน Story Instagram นะคะ ก็ขออนุญาตเคลมไว้อย่างนี้เลยว่า การที่ได้เห็น คลิปนี้นะคะ เบื้องหลังมีความ เหนื่อย มีความทุกอย่างทำอะไรมันก็เหนื่อยหมดเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นความเหนื่อยที่อ้อมีความสุขมากกับช่วงเวลา ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องที่เข้ามาแบบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีเรื่องนี้มันช่วยที่เราได้เห็นแบบทัศนียภาพที่สวยงามจากการลงมือทำของเรานะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับคลิปนี้ แล้วก็ no drama นะจ๊ะ โอเค ก็เริ่มจากการที่อ้อต้องขอเกริ่นก่อนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่กรุงเทพนะคะ ในย่านลาดพร้าว ซึ่งอยู่มาตั้งแต่อ้ออยู่ มหาลัย ก็เป็นบ้านแล้วก็หมู่บ้านที่มีความ เก่า พอสมควรเลยนะคะ อยู่ประมาณเกือบ 30 ปีได้แล้วอะ่ะ พวก constructure ที่นี่มันก็เลยจะค่อนข้าง อย่างปูนที่เจาะเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมาก เพราะว่าเก่าแล้วก็แข็งมากๆอะนะคะ มันเจาะเข้าไปค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมีการ ใช้เวลากับจุดนี้พอสมควรเลย ห้องนอนของเรานะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้ ผนังห้องเนี่ยเดิมเป็นสีฟ้านะคะ อย่างที่เห็นเลยมันก็ไม่ได้ดูเก่าอะไรมาก เพราะว่าอ้อก็จะรักษาความสะอาดเป็นปกติอยู่แล้ว บ้านนี้มีอายุเกือบประมาณ 30 ปีได้แล้วแหละ มาเริ่มวันแรกกันด้วย wallpaper นะคะ wallpaper นะคะที่อ้อนำมาใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น wallpaper ที่สั่งมาจากเถาเป่า wallpaper นะคะ ที่เราจะต้องซื้อแยกกับตัวกาว โอเค หลังจากที่ไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปทำกาวมาแล้ว อย่างนี้ กาวที่ได้นะคะ ก็ที่อย่างว่านะมันจะเป็นผงใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดมาอีกทีนึงว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าที่หลักๆน่าจะเป็นแป้งของพันธุ์พืชอะไรสักอย่างอ้อใช้แค่ปริมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าวอลเปเปอร์เนี่ยเราจะติดแค่ด้านเดียวตรงนี้ มันก็จะมีความแบบเหมือนกาวใส กาวน้ำ สังเกตได้ว่าวอลเปเปอร์ของเรานะคะ จะเป็นแนวนอนแบบนี้ ซึ่งก็ถูกตามความต้องการของอ้อเลย คือเราจะติดแนวนี้กัน หลังจากที่เราได้วอลเปเปอร์นะคะ อย่างนี้ ที่เราวัดด้านกว้างของวอลเปเปอร์ไปแล้ว อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะเป็นแปรง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เขาเรียบแล้วก็เท่ากัน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกัน หากว่าใครไม่มีผู้ช่วยนะคะ ในการติดวอลเปเปอร์อ้อมีเทคนิคในการที่จะมาช่วยทำคนเดียวก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยการที่ก็ตัวช่วยเป็นเทปเลยนะ เราก็ติดตรงส่วนหัวแบบนี้ อันนี้คืออ้อขึ้นโลที่2แล้วนะ แล้วเราก็ติดด้านนี้ ติดไว้เพื่อที่จะให้ เพราะว่าเราทำแนวยาวแนวกว้างไปนู่นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอาศัยเทปกาวนี่แหละ นี่คือผลงานของวันแรกนะคะ ทำไปได้ทั้งหมด2แถว ดูออกไหมว่าอันไหน2แถว เห็นแหละ เพราะว่ามันยังเป็นรอยที่ยังไม่แห้ง เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะแห้งแล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้น ก็เราจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในห้องนี้เลย จะเปลี่ยนทุกอย่างเลย Good morning ค่ะ วันที่2นะคะ จะเป็นวัน Clean up เป็นวันที่พี่หมิงจะเข้ามาช่วยเรา ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเอาไม้หมอนเตียงเนี่ยออก หลังจากนั้นเราก็แฮปปี้มากที่เจอฝุ่นใต้เตียงอย่างอลังการ และไม่ว่าจะเป็น <laughs> สิ่งนี้
ขอบคุณค่ะเบฟ น่ารักสุดๆ โอเคครับ
เราก็ต้องถือโอกาสนี้ในการทำความสะอาดเลยครั้งใหญ่นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะที่โควิดทำให้เรากลับมาดูแลบ้าน ก็กลับมาดูแลสิ่งที่เราจริงๆใช้อยู่ทุกวัน แต่ก็โอกาสในการที่จะมาทำความสะอาดจริงๆมีน้อย ก็ถือโอกาสนี้เลยละกันนะคะ มาถึงวันที่3นะคะ เราก็ยังไม่หยุดหย่อนสำหรับการเก็บข้าวของที่มีอยู่ในห้อง อ้อบอกเลยว่าอ้อขนออกแทบทั้งหมด คือเปลี่ยนจริงๆอ่ะ มันต้องเปลี่ยนได้แล้วจริงๆวันนี้พี่หมิงไม่ได้มาช่วยนะคะ อ้อก็เลยต้องใช้พลัง หลังจากที่เราทำการเลื่อนตัวตู้นะคะ คือตู้อ้อใหญ่มากนะ ประมาณแบบเมตร 2 เมตรได้มั้ง น่าจะ2 เมตรอะ เพราะว่าอ้อสูงแค่แบบ อ้อสูงแค่เนี้ย ก็น่าจะประมาณ2 เมตรได้แหละ 2 เมตรกว่า แล้วฉันยกออกมาด้วยตัวเองจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นสิ่งนี้ที่มันไม่ประทับใจเลย หลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดในส่วนของหลังตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะ เราเก็บข้าวของเสร็จหมดแล้ว เป็นในส่วนที่เราจะแฮปปี้กับการเปลี่ยนจริงๆ นั่นก็คือสีค่ะ
เรามีอยู่ด้านหนึ่งมันเป็นไว้แบบนี้
สีที่เราจะไปใช้ในวันนี้นะคะ อ้อก็มันอยู่ใกล้บ้านด้วยแหละเนาะ เราก็เลยไปที่ Home Pro นะคะ ซึ่งพนักงานก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็น่ารักมากๆเลยที่ให้คำแนะนำกับเราได้ดีมากๆเลยนะคะ
ตัวนี้ Hybrid Shield
เป็นตัว Hybrid Shield ค่ะปึ๊บ
อันตัว
เป็นตัวนี้เลย
นี้
Smoking Grey
ว้า
โอเค
ว โอเค รอประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีค่ะ
10 ถึง 15 นาที ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วง burn อันนี้เขาเรียกว่า burn
ได้สีมาทั้งหมด 2 สีเป็นสีขาว smoky white แล้วก็เป็นสีชมพู ตุ่นๆหน่อยแหละเอาว่ามาถึงวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 นะคะจะเป็นการลงรองพื้น เหมือนแต่งหน้าเลยเนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเชื่อมระหว่างตัวพื้นผนังเดิมกับสีพื้นผนังใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง primer การ primer เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสีเดิมนะคะมีความเข้มหรืออ่อนมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นออแค่ primer ไปแค่ 1 ครั้งก็เพียงพอ เพราะว่าสีเดิมเป็นสีที่อ่อนค่อนข้างมาก มาถึงวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เรา paint ผนังอย่างจริงจังกันสักทีเนาะ อันดับแรกเลยอ้อก็ขอแนะนำว่าเราจะต้องติดเทปกาวนะคะ ทุกคนสามารถติดตามดูได้ว่าตอนนี้อ้ออยู่ในส่วนของผนังฝั่งไหนของห้องนะคะ ที่ตรงนี้เลย where I'm at ฮัลโหลทุกคนคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เรียกว่าตอนโปรดที่สุดของอ้อแล้วก็ใครหลายๆคนเลย นั่นก็คือการ tape off เรา follow แล้วก็ติดตามบ้านของคนคนนี้อยู่มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราก็มีความชอบมากที่จะดู Story Instagram ของเขา เพราะว่าเขาจะเผย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Secret Project อะไรอย่างเงี้ยใน Story เท่านั้น แล้วก็อะไรที่มันเป็น Final จริงๆอ่ะเขาถึงจะโพสต์เป็นโพสต์ Instagram นะคะ ซึ่งความที่มันแบบอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเรา happy ที่จะดู จะบอกว่ากว่าจะได้ผนังในส่วนของฝั่งเนี้ยใช้เวลาอยู่นานพอสมควร เพราะว่าลองผิดลองถูกไปสัก 2-3 รอบอยู่เหมือนกัน แนะนำว่าใช้คัตเตอร์กรีดตามรอยของเทปนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะทีละนิด Good morning นะคะ จริงๆ น่าจะเป็น afternoon ได้วันนี้เราอยู่บ้านลาดพร้าวกันนะคะ ก็จะมาช่วยกันปูพื้น พื้นเนี่ยบอกเลยว่ามีอุปสรรคหลายอย่างมากๆนะ กว่าจะตัดสินใจที่จะมาใช้เป็นรูปแบบนี้ หนึ่งที่เราเลือกนะ ที่อ้อเลือกที่จะใช้เสื่อเนี่ย หรือว่าจะใช้ตัวพื้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราถูทำความสะอาดเนี่ย มันไม่ต้องเกิดรอยร่อง นึกออกไหมคะ ร่องที่มันจะสามารถทำให้น้ำเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในส่วนของพื้น แล้วมันจะเกิดเป็นคราบ แล้วก็อาจจะเป็นเชื้อราหรือว่าดินฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่จะตกลงไปในร่อง แล้วมันจะทำความสะอาดยากมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ย ตัวห้องเองก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสื่อน้ำมันอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องลอกออกค่ะ เพราะว่ามันก็เรียบของมันอยู่แล้ว เราก็แค่ปูทับเลย เสร็จแล้วนะคะในส่วนของพื้นบอกเลยว่า big difference เนี่ย มันหนึ่งมาจากผนังสีผนังของห้อง 1 แล้ว 2 ก็คือความ contrast ระหว่าง wallpaper ที่เราติด wallpaper ไปนะคะ แล้วก็ทำให้ห้องดูแบบเป็นห้องที่เรา ชอบอะนั่นก็คือพื้น พื้นทำให้เรามีความ ภูมิใจแล้วก็เหมือนเป็นกำลังใจขึ้นมาอีกเยอะเลยกับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นในวันนี้นะคะ Take off ยังไม่หมดนะคะสำหรับวันที่ 8 ก็ยังจะเป็น Take off ต่อไป ในส่วน Take off ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการ Take off ระหว่างตัว wallpaper ที่เราติดกาว อันนี้อ้อติดกาวไว้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะ เพราะว่ายัง เอาจริงๆคือก็ขี้เกียจแหละที่จะเอาออก วันนี้ก็เลยเป็นงานของคิ้วไม้นะคะ คืออ้อไม่อยากที่จะเอาชั้นอะไร หมายถึงว่าชั้นหนังสือหรือว่าชั้นอะไรที่เราเห็นดีไซน์ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่บนหัวเตียงหรือว่าที่มันจะต้องเป็นการงานที่เราบิวขึ้นมาเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่าอะไรที่เรายังไม่เก่งพอ แล้วก็ไม่ make sure กับเรื่องของ security นะคะ เราก็อย่าไปทำมันซะดีกว่าเนาะ ในส่วนนี้อ้อก็เลยเลือกคิ้วไม้นะคะ แต่ระบบที่อ้ออยากจะทำแล้วก็แนะนำเรื่องความ safety ที่สุดเนี่ย นั่นก็คือเรื่องการติดกาว อ้อใช้เป็นกาวตะปูนะคะ ซึ่ง เว้นระยะระหว่างทั้งเทปกาวแบบกาวสองหน้าติดเข้าไปซ้ำแล้วนะ แล้วก็ ตัวกาวตะปูเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
อุ้ยเปิดไฟด้วยโถ
เอ้าฟ้ามันไปไหนอ่ะ
ไอออ เพ้นแล้ว เพ้นเป็นแบบนั้น
อืมก็เหนียวเว้ย
ยังไม่ได้ถูเลยค่ะ นี่คือปูกันเอง
ปูใหม่
ใช่ สวยไหม
สวยอยู่
ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
อืม
ทำเอง
อืม
ยังไง
สวยใช้ได้
ใช้ได้
อันนี้ใช้อะไร ไอ้สี
ทาสี เดี๋ยวจะทาสี
สีที่อย่าง
สีอีก อันนี้มัน matte สี matte
อืม
ยังไม่เสร็จค่ะพ่อ มันยังไม่ complete ดี มันยังไม่สมบูรณ์ขนาดนั้น
สวยอยู่
Look at my
ก็ ก็เออ
สวยไหม ฉันค่ะ
Wow!
ตกใจ
Oh my god! How you do it?
Oh, how you do it? It's totally different.
หลง
หลังจากเสียงบ่นของน้อง เราก็ไม่หยุดที่จะแต่งห้องค่ะ วันนี้เราก็เลยไปซื้อเครื่องนอนใหม่นะคะ อ้อแอบมาป้ายยา มีเครื่องนอนดีๆ จากยี่ห้อ Lotus นะคะ ไปดูได้ที่ Home Pro โปรโมชั่นดีมากซื้อ 1 แถม 1 แล้วเป็นหมอนที่คุณภาพเยี่ยม รับรอง